ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไป Wulai นะคะ วันนี้เรานั่งสายสีเขียว รถไฟสายสีเขียว สุดสายเลยนะ มาลง Xindian เสร็จแล้วออกมาก็จะเจอรถบัสมา Wulai ก็ให้ขึ้นสาย 849 นะคะทุกคน แต่ว่าเราไม่ได้ขึ้นเพราะว่ามันเต็มนะ วันนี้คนเยอะมาก เพราะว่าเป็น holiday ของไต้หวันก็เลยแบบนั่งแท็กซี่มานะคะทุกคน รอรถคันต่อไปอ่ะอาจจะรอนานก็จะเสียเวลาก็เลยนั่งแท็กซี่มา ก็จะใช้เวลาเดินทางไม่เกิน 30 นาทีนะคะ จากสถานี Xindian มา Wulai สามารถเที่ยวแบบ one day trip ได้ชิลๆเลยนะคะ ว้าว เรากำลังข้ามสะพาน ซึ่งทางก็จะเป็นภูเขาคดเคี้ยวนะทุกคน ใครที่จะมาก็เตรียมตัวเตรียมใจด้วยแบบเผื่อเวียนหัวอะไรอย่างนี้นะคะ เรามาถึงแล้วนะทุกคน เราให้แท็กซี่จอดตรงนั้นเสร็จแล้วเราก็เดินขึ้นบันไดมา วิวสวยมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปร้านกาแฟข้างบนก่อนนะคะ เดินมาก็จะเจอน้องรถไฟจิ๋ว โอเค เรากำลังจะไปดูน้ำตกแล้วด้วย เจ้ารถจิ๋ว
Oh, okay.
น้ำตก Wulai เข้ามาด้านในจะมีของขายของกินของฝาก เดี๋ยวเราจะไปตามหาร้านกาแฟกันนะคะ เราจะเข้าไปร้านกาแฟร้านนี้นะคะ ก็เดินมาถึงอยู่ซ้ายมือนะคะ โอเคเราได้โต๊ะนั่งแล้วนะคะ ส่วน2โต๊ะเนี้ยเขาไม่ให้นั่งนะ เป็นแบบที่สำหรับนั่งถ่ายรูปเท่านั้นนะคะ เราก็เลยเลือกโต๊ะนี้ เดี๋ยวให้ดูเมนูคร่าวๆ ก็จะเป็นเมนูอาหารประมาณนี้นะทุกคน นี่คือบรรยากาศชั้นล่างนะคะ จริงๆด้านบนก็บรรยากาศดี เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนแล้วเราค่อยมูฟไปด้านบนนะคะ มาแล้วนะคะ น่ากินไหมทุกคน
我的爱是 lemon tree。
น่ารัก
当哒哒哒滴哒哒，哒哒哒哒滴哒哒，哒滴滴哒。爱上了云。
โอเค เราเพิ่งกินข้าวแล้วก็ จิบกาแฟนะคะ เรียบร้อย ตอนนี้ก็มาเดินเล่น แต่ว่าฝนเริ่มตกแล้วอะทุกคน ไง สวยจัง อยากอยู่ที่นี่แบบทั้งวันเลยอะ เราเห็นน้ำตกแบบใกล้มากเลยนะ ตรงนี้สวยมาก ทุกคนดูดิ เป็นสีเขียวมรกตเลย เดี๋ยวจะซูม ให้ดูนะ โอเค เรากำลังจะ ไปขึ้น cable car ซึ่ง ทางขึ้นสูงมาก มาถูกไหมเนี่ย ตอนนี้เราลงจาก cable car นะคะ เรากำลังขึ้นไปด้านบน เราขึ้นมาอีก ระดับหนึ่งแล้วทุกคน เหลืออีก นิดนึงมั้ง ไปต่อนะคะ ไปต่อ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะไปพายเรือกันนะคะ แต่ ตอนนี้เดี๋ยวพาชมรอบๆก่อน ว้าว สวยจังเลย น้ำแบบสีเขียวมรกต ฝนตกอะทุกคน ทำไมเราเจอฝนตลอดเลยอะ แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นอุปสรรคต่อการเที่ยว นั่งเรือที่ไต้หวัน บรรยากาศดีมาก เฮ้ย เราจะข้ามตรงนี้แล้ว ว้า ข้ามมาแล้ว ว้า เพียวเรียง <laughs> อุ๊ย ปลา ปลา มานี่ ตอนนี้นะคะทุกคน เรากำลังไปตรงสะพานสีแดง เดี๋ยวเราพายเรือเสร็จ เราจะขึ้นไปด้านบนเห็นไหม ที่น้องเขาเดินลงมา เราจะเดินขึ้นไปชมวิวด้านบน ว้าว น้ำสีเขียวสวยมาก ดูใกล้ๆ ใช่ หมอกลงแล้วทุกคน รู้สึกเหมือนฤดูหนาวเลย มีดอกไม้ด้วย หลังจากเราพายเรือเสร็จก็เดินขึ้นมาด้านบนนะทุกคน นี่ก็จะเป็นวิว ร้านอาหารมีที่นั่งเล่น โอเคทุกคนเราอยู่ตรงสะพานที่เป็นแลนด์มาร์คของ Wulai นะทุกคนแต่คงไม่ได้ถ่ายให้ดูมากเพราะว่าฝนตก นะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ว้าเสียดายจัง แต่บรรยากาศมันก็แบบดีนะ มีหมอกด้วย เหมือนหน้าหนาวเลยทุกคน อากาศเย็นสบาย เดี๋ยวเราก็จะกลับเข้าเมืองไทเปแล้วนะคะ ฝนตกแต่ก็ยังมีคนมาเที่ยวกันเรื่อยๆนะทุกคน โอเคค่ะกลับนะคะ เราก็นั่งรถบัส 849 กลับเข้าไปในเมืองไทเปนะคะ แล้วก็ไปลงที่สถานี Xindian ไปนั่งรถไฟสายสีเขียวเข้าเมืองต่อนะคะ ทุกคนพอเราลงจากรถบัสเข้ามาในเมืองที่สถานี Xindian ใช่ไหม เราก็มาเดินเล่นที่ เหมือนเป็นทะเลสาบชื่อว่าปี้ฉาน เหมือนเป็นแบบสวนสาธารณะอะไรประมาณนี้ อยู่ ริม สถานีรถไฟเลย เดี๋ยวเราก็จะไปเดินเล่นนะ คือแบบสวยมาก อุ๊ยภูเขาข้างหลังสวยจังมีหมอกด้วย เห็นปะเห็นปะตรงนั้นตรงนั้น ว้าว เดี๋ยวเราไปเดินสะพานสีแดงข้างหน้าหน่อย อุ๊ยบรรยากาศดีมาก อยากจะกรี๊ดออกมา มี เรือจิ๋วให้ปั่นด้วย บรรยากาศดีเกินไปแล้วนะ แล้ววันนี้ไม่มีแดดด้วยอะทุกคน ว้าชีวิตดี ดีมาก บริเวณรอบๆก็มีร้านอาหารด้วยนะ สะพานดีมาก มีเพลงเพราะๆให้ฟังด้วย <laughs> รู้สึกแบบผ่อนคลาย เป็นยามเย็นที่แฮปปี้มาก ว้า ตอนนี้เรามากินข้าวแถวย่านวัดฉือเยี่ยวกง นะ ถ้าอ่านไม่ผิด โอเคทุกคนบรรยากาศดีมาก คนเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูร้านเด็ดร้านดัง หรือว่าร้านที่เราอยากกิน โอ้ my god โอ้ my god คนเยอะมาก ตอนนี้เรากำลังต่อคิวกินอูเจ้าปิ่ง ซึ่งมีชื่อเสียงของที่นี่นะ โอ้โห คนเยอะมากทุกคน กว่าเราจะต่อมาถึงตรงนี้ได้ เรา รู้สึกว่าเราแบบภูมิใจในความอดทนของตัวเอง โอเค มากินกันต่อนะคะ สั่งเป็นเซตนี้นะทุกคน แล้วก็เพิ่มผักนะคะ ประมาณนี้ ตอนนี้เรา กินข้าวเสร็จแล้วก็มาเดินย่อยที่ สะพานสีลุง วันนี้นะทุกคนตอนเย็นอากาศแบบเย็นมาก ก็คือหนาวเลยอะ เพราะว่าตอนกลางวันฝนตกนะคะ ทำให้ ช่วงเย็นบรรยากาศดี เหมือนหน้าหนาวแบบ หน้าหนาวหน่อยๆอะ อุ๊ยสะพานสวยจัง ทำไมที่ไทยไม่มีถนนให้เดินชิลๆแบบนี้นะ ทำไม อาจจะมีแหละแต่ อาจจะน้อยเกินไปหรือยังไง เดินแบบเนี้ยที่เดินได้แบบสว่างๆปลอดภัย